ร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่เลยนะคะ มาอัปเดตล้อมือ2เข้าใหม่วันนี้นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ มีทีเด็ดนะคะ ก้านยก SPP ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ แม็กคอสมิกนะคะ สีไทเทค่ะ ชุดนี้สวยมากนะคะ นานๆทีเข้าค่ะนั่นนะคะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะนะคะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยค่ะ ก็คือชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กคอสมิกค่ะ สวยมากเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ แทบไม่มีรอยเลยนะคะ ยางปี 21 ค่ะ เหมือนเบิกใหม่นะคะ ฝาดุมตรงกลางครบหมดเลยนะคะคอสมิกค่ะ ฝาดุมก็เป็นคอสมิกนะคะล้อคอสมิกแท้เลยนะคะ ยางปี 21 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆค่ะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ ปี 21 ค่ะ ยาง 265 60 18 นะคะ ชุดนี้สวยมากนะคะล้อกริบมากเลยนะคะ สภาพคือเหมือนเบิกใหม่ค่ะนะคะ ราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ 19,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ฟังราคาก่อนค่ะ สวยขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะกริบขนาดนี้นะคะ ราคาเพียง 19,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 19,000 บาทฟังไม่ผิดนะคะล้อคอสมิกสีไทเทค่ะ นานๆทีเข้านะคะ แต่เปิดร้านมาเข้าแค่ครั้งนี้ครั้งที่2นะคะ มือ2นะคะ แต่ชุดนี้กริบมากกริบมากสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ยางปี 21 ดอกยางแน่นๆ แบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะนะคะ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชุดนี้นะคะล้อก้านยก S เอยล้อก้านยก SUV นะคะล้องาน SPP ค่ะ ยางปี 23 นะคะ ปั๊มก้านด้วยนะคะ เขียนว่า SPP เลยนะคะ ตรงก้านด้านหลังนะคะ ยางปี 23 เหมือนเบิกใหม่ค่ะ ดอกยางแน่นๆนะคะ สวยๆแบบนี้ไม่เคยเจอบ่อยนะคะ ไม่มาบ่อยนะคะ ยางปี 23 ค่ะ ก้านยก SUV ล้องานด้วยนะคะ งาน SPP ยาง 255 55 18 ปี 23 นะคะ เอาไปราคาเพียง 19,000 บาทเท่านั้นนะคะล้องานด้วยยางปีใหม่ด้วยนะคะ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ ให้ดูเลยค่ะ กล้องอาจจะดูแบบถ่ายอะไรนะนะคะ นี่ค่ะ จะถ่ายให้ชมนะคะว่านี่ค่ะ SPP นะคะ ปั๊มที่ก้านเลยนะคะ SPP ค่ะล้องาน SPP แท้เลยนะคะ นี่ค่ะ ยางปี 23 นะคะ ยางปีใหม่ ๆ ด้วยนะคะล้องานนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ค่ะจัดไปราคา 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยาง 25555 นะคะสำหรับรถทรงยีราฟแคระหรือว่ารถตัวเตี้ยนะคะ ก็ใส่ได้เลยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระหรือว่ารถที่ตัวกึ่มๆนะคะ ที่ใส่ยาง 265 60 แล้วติดชุดนี้เลยนะคะ 2555 ไม่ติดเลยนะคะ แล้วก็ไม่เตี้ยมากด้วยนะคะนี่ค่ะ สวยเลยนะคะล้องาน SPP ด้วยยางปี 23 นะคะ 10,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็ก P1 นะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะล้อ P1 ค่ะ กว้าง 8.5 4 วงค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ นี่เลยค่ะ ยางปี 22 นะคะ ยางหน้า 225 45 18 คู่หลัง 245 40 18 นะคะ รถตู้ใส่ได้นะคะ กระบะก็ใส่ได้นะคะ ไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นออกจากตัวรถค่ะ นี่เลยค่ะ P1 นะคะ กว้าง 8.5 4 วงนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาหลักพันค่ะ เพียง 8,900 บาทเท่านั้นนะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้เลยค่ะ Mac N5 นะคะ N5 SE นะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ยางปี 22 ด้วยนะคะ Mac N5 SE ค่ะล้องานหนุ่มเม้งออฟลึกๆนะคะ เงาๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยางปี 22 นะคะ ยางหน้า 245 45 18 นะคะ แอบไม่เช็ด1เส้นนะคะล้อเพิ่งมานะคะ นี่ค่ะ คู่หลัง 275 40 18 นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะล้อ N5 นะคะ ยางปี 22 นะคะ 9,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ ใส่รถ 5 รู 114 ค่ะ ยางปี 21 นะคะ แม็กเวลออฟลึกเงาๆเลยนะคะ รถ 5 รูค่ะนะคะ ยางหน้า 245 45 18 นะคะ คู่หลัง 275 40 18 นะคะ ปี 21 นะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นนะคะแม็กเวลออฟลึกค่ะ ปี 21 นะคะ ยางปี 21 เอาไป 7,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะแม็กก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะ ยางเป็นยางปี 22 นะคะ 265 60 18 นะคะ ยางปี 22 นะคะ ชุดนี้ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ การยก SUV ยางปี 22 นะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ 8,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือล้อที่เข้าใหม่วันนี้นะคะ ส่วนล้อที่ร้านนะคะ มีให้เลือกอีกหลายลายหลายแบบเลยนะคะ มีทุกแนวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดล้อซิ่งล้อรถเก๋งนะคะ มีหมดเลยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรนะคะ 0951199659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 จังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ส่วนหน้าร้านค่ะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพเลย ใครอยากจะเอาล้อมาเทิร์นนะคะ ใครมีล้อมาเทิร์นนะคะ อยากจะมาเทิร์นรับเทิร์นทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ